ถ้าพูดถึงตัวโกงใน ROV แล้วเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่ามีตัวอะไรบ้างครับผมแน่นอนละฮะ มันต้องเป็นพวก Riktor ตีมี่คีร่าหรือก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะจำกัดความคำว่าโกงของแต่ละคนเนี่ยว่ามันอยู่ในระดับไหนนะครับ <laughs> แต่ในวันนี้ผมจะเอาตัวง่ายๆเลย มาแก้ตัวโกงเลยนะครับ ใช้คำว่าโกงเลยเพราะว่า pro player แม่งก็บอกว่าโกงอ่ะตัวเนี้ย <laughs> เราจะไปเล่นช้างแก้ ไม่บอกไปดูในคลิปแล้วกัน แต่ก่อนจะไปไปดูเซตไอเทมกันก่อน Signature ชิ้นแรกที่ผมเล่นช้างนะครับผมผมจะใช้เป็นของซับสีเหลืองสามเหลี่ยมนะฮะรองเท้ากันซีซีเอามาอีกแล้วเอามาเพื่อตอนไม่มี skill หนึ่งและไม่มี ulti นั่นเอง ช่วยให้ออก fight ได้ง่ายขึ้นโลเอจิสไม่มีไม่ได้โดนตีแล้ว slow โอ้ฝั่งตรงข้ามแลนบ่ปล่อย ทรอยสุดแสน item ชั้นดีในการกันเวทที่ดีที่สุดในเกม ชิ้นต่อไปผมจะเลือกออกเป็นคาถา slow นะครับผมเพราะว่าเล่น late game แล้วนะฮะเราต้องการซีซีมาช่วยเพื่อนนิดนึงและชิ้นสุดท้ายก็แล้วแต่ท่านผู้ชมได้เลยนะครับผมเลือกเป็นเกาะเกิดนะฮะเป็นหลักไว้ก่อนเลย ส่วนพลังแฝงจะใช้เป็นรี mana และโล่นะครับผมเวลาใช้ skill โดนศัตรูเนี่ยก็จะทำให้เราได้ mana กลับมานะฮะจะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆนะจะได้แบบยืน fight ให้เพื่อนนานๆ <laughs> ไม่ต้องแบบ <laughs> แป๊บเดียวรีแป๊บเดียวรีเพราะว่าช้างเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ mana เยอะมากๆนะครับผมโอเค ไปลุยกันในตัวเกมเลยดีกว่า
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
ผมรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ย ทีมเราจะ ลำบากมาก ๆ เลยนะครับเฮ้ย ดูไม่ทัน <laughs> เก็บก่อน กดอัดปุ๊บ คือฝั่งตรงข้ามได้คีล่าไปนะครับผม คีล่ากับโลลิออนนะฮะ โลลิออนนี่ถือว่าโกงไหมใน patch เนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะแบบ ไม่ได้โกงในระดับแบบว่าเวอร์เวอร์นะฮะ แต่ว่าตัวมันก็จะว้าวดูหอกหอกยังเก่ง แต่ว่าตัวโกงที่ฝั่งตรงข้ามได้ไปเลยคือคีล่านะฮะ โอเค วันนี้ผมจะเอาช้างมาแก้คีล่าเว้ยท่านผู้ชม ถ้าใครอยากจะเป็นกำลังใจนะฮะ กดไลค์ให้คนละหนึ่งทีแค่นั้นนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมได้แบบเยอะมากๆแล้วนะฮะ เหมือนท่านผู้ชมแบบว่า เออมันมีป้าฟ้าอยู่ตรงนี้ฮะ <laughs> มันต่อกันยังไงวะเนี่ย เพื่อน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  มาเร็ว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 นาตยานาตยาเนียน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  อุ้ยมันเห็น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  ลาดลาดลาดได้ไหมลาดได้ไหมไอ้โอ้ยลาดไม่ได้ไอ้ฮานแล้วเอ้ยอุ้ยนาตยายิงแม่นอยู่ ยิงแม่นอยู่แต่ส่วนได้นะนาตยาตามตามผมหน่อยเร็ว ตามผมเฮ้ยใครมาเมื่อกี้ ชิบหายแล้วกูนึกว่า <laughs> เพื่อนเพื่อนกูมาไม่ใช่เหรอเมื่อกี้แล้วมึงแวะกลับไปทำไมเนี่ย <laughs> <laughs> เอาอีเอา มา มา มาตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จบแล้ว โอ้โหท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็น อาร์ อี วิ่งมาวิ่งมาคือแบบเหมือนเหมือนจะมาช่วยผมอะโอ้โหไอผมก็เข้าไปสิครับ <laughs> ที่ไหนได้เขาถอยถอยไปเคลียร์ creep กลางเฉยโอ้ย อาร์ อี เอ้ย โอ้ยตายฟรีเลยฮะท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรฮะได้ assist มาสองตัวก็ยังถือว่าดีนะ ฝั่งตรงข้ามใช้ sup เป็นเอ่อ เปน่านะฮะเปน่าก็ <laughs> เปเปน่ากับช้างนี่ผมว่ามันเป็นตัวคล้ายๆกันนะเฮ้ยเฮ้ยเล่นอะไรเพื่อนกูอ๋อโรลิออนโรลิออนอุ้ยเรายังไม่มี ulti นะเพื่อนเรายังไม่มี ulti นะเรายังไม่มี ulti นะแต่ได้อยู่ครับ ต้องถอยแล้วต้องถอยแล้วบึ้นบลืนบึ้นบลืนบึ้นบลืนอย่าไปยืนยิงมันแบบนั้นดิอุ้ยอุ้ยป่ามาป่ามา โอ้โหดูเลือด อยากช่วยก็อยากช่วยโอ้โหป่าป่าเอาเอาจัดเอาจัดจัดบอกเลย ป่าบอกว่ากูไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น ป้อมกูก็ไม่กลัวตู่กูก็ไม่กลัวเออเดี๋ยวคนละเรื่อง <laughs> เดี๋ยวช่องบิน โอเคฮะตีป้อมเราค่อยกลับบ้านก่อนแล้วกันนะฮะไป เฮ้ยยังไม่เจอหน้าคีร่าเลยว่ะท่านผู้ชมคีร่าอยู่บน โอเค ผมจะเลือกเป็นออก sup ออก sup สามเหลี่ยมอย่างเดียวเลยนะถ้าเล่นช้างนะผมจะไม่ออกอะไรเลยนะ ยกเว้นเอ่อเอ่ออันนี้อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมจะพิมพ์บอกเพื่อนว่าสลับเอ่อเดี๋ยวนะแต่ว่าเหมือนเพื่อนจะเล่นอยู่นะฮะ โอเค ฮึบอืมไม่โดนถึงไหมเอ้ยอ้าวถึงเฉยช่วยสิแบบนี้ช่วยสิแบบนี้อะเตะเพื่อนไม่ไปสิ <laughs> บอกเลยว่าเอมิลี่ที่เตะมาเหมือนเหมือนเตะน้ำอ่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเคยเตะแบบ เตะน้ำไหมท่านผู้ชมเตะปุ๊บเราแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้นบ้าอะไรเพื่อน <laughs> นาตยาตายเรียนล่าง <laughs> ชิบหายแล้วเอาไงเนี่ยเพื่อนยังไม่สลับใช่ไหม อุ้ยไม่สลับผมก็ต้อง ผมต้องลงไปช่วยเซริก้าก่อนสิ โอ้ไม่ช่วยนี่ชิบหายตายห่านแล้วเซริก้ากูเซริก้ากูมาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาแล้ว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  เฮ้ยเพื่อนเรายังไม่สลับเพื่อนเรายังไม่สลับ และก็รู้สึกว่าเขาก็ยังไม่สลับเหมือนกันนะฮะ มีไหมเนี่ย ใช้ skill สองเช็คไปได้นะฮะ โอ้ยขึ้นไปเล่นเพื่อนเราแล้วเอาอีตาย คิริโตะกระโดดไปนู่นแล้วผมว่าน่ารอดว่ะอุ้ยแต่ได้ค่าว่ะ รอดไหมน่ะรอดไหมน่ะ ไม่รอดอยู่ดีมีใครมาเฮ้ย ulti ช่วยมันเตะนายไม่ไปสวยถอยออกมา <laughs> flicker เลย flicker ออกมา flicker ออกมา <laughs> ไม่ว่าพวกเจ้าจะมีซีซีหนาแค่ไหนเจอพลังอ้วนเข้าไปพวกเจ้าก็ไม่สามารถทำอะไรได้ สลับสลับสลับเอาพิมพ์ผิดอีกนอรอโอเคฮะท่านผู้ชมเราต้องมาเลนบนแล้วฮะเราเจอกระต่ายน้อยสลิม บอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามนี่ ซีซีก็ไม่ได้จ๋ามากนะแต่ว่าที่ผมเอามาเพราะว่า โลลีออนเลยหนึ่งโลลีออนนะฮะท่านผู้ชม โลลีออนเนี่ยคือเอ่อ ถ้าถ้าถ้าจะให้พูดในมุมมองของเดี๋ยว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  เดี๋ยว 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 เดี๋ยวสิโดนซับฆ่าไปที โดนซับฆ่าเป็นยังไงล่ะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ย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 เอาต่อเหรอแทงป้อมให้แทงป้อมให้ได้แค่นี้ ออกไงเนี่ยอุ้ย เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บอ่ะเอ้าเอ้าใครโดนเตะหลังอุ้ยโอ้โหตามมาถึงนี่ตามมาถึงนี่ชิบหายแล้วจะจะโอ้โห เกือบรอดแล้ว เออโอเคอ่ะช่วงที่ตายนะครับผมเราจะมาพูดถึงไอ้ที่ผมพูดค้างไปเมื่อกี้เลยฮะก็คือ อ่าตั้งแต่ผมเล่น support มานะผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่านะ อ่าถ้าเราเจอโลลีออนแล้วเราเล่น sup ตัวอื่นแล้วออกล้างอ่ะท่านผู้ชม คือบางทีเราล้างไม่ถึงเว้ยมันไม่เหมือนการล้างของช้างอ่ะ ท่านผู้ชมเขานึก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 อารมณ์นี้ออกไหมท่านผู้ชมโอเคแล้วมัน cooldown นานอ่ะ นะฮะมัน cooldown นานนะครับผมสำหรับเอ่อของ sup ล้างนะฮะ มัน cooldown แบบเกือบนาทีเลยนะ <laughs> แล้วโลลีออน late late game นี่บางทีนี่เขาก็ยกเพื่อนเราบ่อยฮะ แล้วแบบถ้าเรามาล้างไม่ทันนี่ก็ คือแบบยากอะนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเจอโลลีออนผมแนะนำว่าหยิบช้างมาเลยฮะ ท่านผู้ชมเฮ้ยแต่เดี๋ยวเกมนี้กูจะมาแก้อันนี้นี่ว่ะ <laughs> กูกูจะมาแก้คีล่ายังไม่เจอคีล่าเลยคีล่าคีล่ามาให้เข้าซีนหน่อยเร็วลูกโอ้โห โอเค มาเพื่อนไรบน คีล่า คือผมแก้ช้างเนี่ยเป็นตัวที่แก้คีล่าได้อีกตัวนะท่านผู้ชมแก้ยังไงเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันเดี๋ยว <laughs> ถ้ามันมีช็อตให้ทำนะ <laughs> ตีบ้านไปลูกตีบ้านไปลูกเอออย่างนั้นสวย เช็คป่าเช็คป่าอืมเปหน้าเปหน้าอุ้ยโดนหอกโดนหอกยังไง ล้างไปเลยไม่ต้องกลัวครับ ulti เราแค่สามสิบวิครับอืมอืมความโกงของช้างฮะท่านผู้ชม บอกเลยว่า <laughs> แม้พวกเจ้าจะซีซีหนามาจากไหนนะฮะพวกเจ้าก็ไม่สามารถทำอะไรเพื่อนกูได้นะครับยกเว้นว่ามึงเป็น Aleister กับ Arum นะ <laughs> โอ้ยเฮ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 ้ยเอาหรือเปล่าล่ะเอาหรือเปล่าล่ะ ผมก็เริ่มหนาแล้วนะตอนนี้ท่านผู้ชมเริ่มได้แบบของ เริ่มเรียกได้ว่าเริ่มของนำเริ่มของนำเริ่มของนำระวังมันยกนะจ๊ะ ยกมาก็ลองดูดิยกมาก็ล้าง แค่นั้นอ่ะ โลลีออนไม่ต้องทำอะไรแล้ว สาดน้ำเล่นเข้าไปเรื่อยๆได้ฝั่งตรงข้ามก็รำคาญนะท่านผู้ชมเรียกว่ารำคาญนะฮะอุ้ยอุ้ยออกมาว่ะ ออกมาว่ะแบบนี้ต้องเปิดใส่เปิดใส่เตะเพื่อนมาเตะเพื่อนโอ้โหโดด กีริโตะโดดเอาอ้าวโอ้โหโดนอะไรตาย ผมโดนอะไรตาย เดี๋ยว โอ้โหตายหมดนะเนี่ยชิบหายต้องโอ้โห เล่นช้างสิ่งที่ควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือนี่แหละฮะท่านผู้ชมคือเวลา <laughs> เวลาเอาตัวเข้าไปแบบไทยๆเขาอะ <laughs> มันลืมดูเลือดตัวเองด้วยบางทีนะ โอเคฮะเพื่อนเราเล่นอยู่ฮึบอุ้ยคีล่ามาแล้วเย้คีล่าได้เข้าซีนแล้วเย้ก็ตายได้ฆ่าเพื่อนเราเย้แล้วเพื่อนเราก็ตายหมดเย้ เย้ชโย <laughs> แพ้ไหมเนี่ย แพ้ไหมเนี่ยตายหมดเลยโอ้ ตายห่านแล้วตายห่านแล้ว โอเคฮะแต่รู้สึกว่ายังเหลือคิริโตะอยู่หุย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 เอากันแล้วเอากันแล้วเอากันแล้ว มันเห็นเราอยู่บนมันเอาเลยว่ะหุย อันตีพร้อม คุณจะไม่ตายเพียงลำพังช้างน้ำ ช้างน้ำพิฆาตอืมคีล่าขวิดเพี้ยนก็เหรอผิดขวิดไม่ไปบอกเลยว่าขวิดไม่ไป ให้เราขวิดคือขวิด <laughs> ขวิดคืนหน่อย <laughs> จบเลยปะเนี่ย จบเลยปะเนี่ยโอ้ shutdown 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 โอ้โห assist ไปสิบสองตัว อันแน่มีโชว์ด้วยนะ อาร์ โอ อี เมื่อกี้ น้องอ้อยของเรา โดดหลบป้อมฮะ ผมว่าจะทำคลิป อาร์ โอ อี ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำเลยฮะท่านผู้ชม กด rank ทีไรนี่คือโดนยัดเยียดให้เล่น support ตลอดเลยฮะ <laughs> หนีเลยหนีเลยตอนเนี้ย หนีหนีเอ้ยเอ้ยมันจะยกมันจะยกเออ อุ้ยโรลิออนคนนี้ยัง เฮ้ยเขา <laughs> ถ้าพูดนี่ถ้าพูดนี่จะดราม่าไหมเนี่ยรู้สึกว่าเขายังไม่เก่งเท่าไหร่วะท่านผู้ชมโรลิออนคนเนี้ยเอาจริงนะเมื่อกี้ เมื่อกี้คือเขาเขาไม่โยกลูกบอลมาเว้ยเขาแบบ ไม่รู้สิ <laughs> ถ้าเจอคนเก่งๆเขาจะโยกลูกบอลแม่นมากอ่ะเขาจะโยกลูกบอลแม่นมากแล้วเขาจะยกแม่นมากฮะ แต่คนนี้รู้สึกว่าไม่เท่าไหร่ฮะแต่ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชมอย่าดราม่านะมันเป็น <laughs> มันจริงๆเว้ยมันมันมันจริงๆเมื่อกี้เออ อุ้ยเอาละเว้ยช็อตนี้ นะครับ หยิบช้างมานี่โอ้โหอัตราการชนะช้างนี่บอกเลยว่าเยอะนะท่านผู้ชม มันเป็นตัวง่ายๆแต่ว่ามันมันดีนะเว้ย นะฮะ ขอแค่ฝั่งตรงข้ามอย่าเอา Arum กับเอา Aleister มาจับแค่นั้นแหละ <laughs> มา เราจะทำอะไรต่อดีเพื่อนเอาป้อมนี้อย่างนั้นเหรอได้เลยหอกมาโดนใครโดน creep ไม่เป็นไรไม่ต้องล้างให้ creep <laughs> ล้างให้ creep ไปขึ้นบ้านขึ้นบ้านเข้าไป เรามีเซริกาเซริกายิงยิง อยู่แนวหน้าเข้าไว้อยู่แนวหน้าเข้าไว้สาดน้ำไปเรื่อยๆ skill สัตว์เอ้ยระวังหอกโอ้ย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 ต้องต้องต้องล้างต้องล้างไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เขามีฮิวเรามีล้างเอ้ยหลังเข้าเอ้า คีล่าตายคีล่าตายแบบงงๆโดยที่ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้มีซีนแบบแก้คีล่าเลยเพิ่งมีซีนเดียว แต่กูหลบก่อนดีไหมเท่านี้ ไปละ เฮ้ยเดี๋ยวเปิดป้อมยิงเลยเหรออู้หุยอู้หุยอู้หุย อู้เอาว่าโอเค ulti มาอีกรอบฮะ ulti มาอีกรอบฮะ ตี Dark ไหมเพื่อน <laughs> ผมว่ามันก็เป็นความคิดที่ดีนะที่เราจะเอา Dark Slayer ในตอนนี้ เพื่อนครับมาหน่อยเลือดตอนนี้ผมก็สามารถ tank Dark Slayer ให้ได้แต่เพื่อนเพื่อนจะมาหาไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้วไหวปะวะท่านผู้ชม ป่าเพิ่งเกิด อาร์ โอ อี ไปฟาร์มแดงอยู่เซริก้ายิงน่าจะแรงละโอเคงั้นผมแทงให้จะรอดปะวะท่านผู้ชม <laughs> ให้ดูเลือดฮิโรโตะช่วยฟันเร็วอู้หูย หอนมาทีนี่ก็หืมหอมลมปากอ้าวแล้วมาอยู่กับเรากลับบ้านสิครับแบบนี้ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยไม่ใช่ดี ไม่ใช่ดีผมต้องออกไอ้นี่ดิ Frosty Revenge อือหือกูมาขึ้น Shield of the Lost อะไรวะเนี่ย <laughs> เซตของมาผิด โอ้โทษทีมันต้องขึ้นไอ้นี่ดิมันต้องขึ้นเนี่ย โอ้มันต้องขึ้นคาถา slow ฮะท่านผู้ชมช่วย slow เพื่อนในช่วง late game ไปแล้วไปแล้วไปแล้วคีล่าคีล่าขอหน่อยขอช็อตแก้หน่อยมาแล้วมาเพื่อแก้นายมาเพื่อแก้นายเอาหน้าไถแล้วก็ไถไปไถไปไถไปบึนบืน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 มันเล่นง่ายจริงๆเลยตัวบ้าอะไรจะเล่นง่ายขนาดนี้เนี่ยอัพบืนบืนตายไป <laughs> แค่กด ulti แล้วก็ไถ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  ง่ายจริงๆไม่ต้องทำอะไรเลย เพื่อนก็สบายสบาย ยิงง่ายๆโดนโยงโดนยกนี่ไม่เคยมี <laughs> โรลิออนบอกกูออก <laughs> โรลิออนถ้าผมเป็นโรลิออนจะ กูกดออกเกมได้ไหมเนี่ย <laughs> เจอช้าง <laughs> อุ้ยหอกเหรอแล้วไงแล้วไงใครแคร์ นะครับอุ้ยอุ้ยแต่แต่คนนี้ต้องแคร์เดี๋ยวอย่าอย่าให้ตายเออ อย่าให้ carry ตายฮะ เอาสลิมออกมาไกลเกินไปแล้วออกมาไกลเกินไปแล้วเหลือแค่เพน่า แม่สาวเพน่า bye bye ยอมจำนนซะเถอะครับ <laughs> เรามาจากป่าเดียวกันเราเป็นสัตว์เหมือนกัน bye bye นะครับเราต้องขอจบบ้านนายเพราะว่านี่คือภารกิจของเราและก็ victory ไปอย่างสวยงามครับผมเกมนี้โอ้โห ตอนแรกผมว่าจะเอามาแก้คีล่านะฮะ <laughs> แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเจอคีล่าน้อยกว่าเจอโรลิออนอีกว่ะเจอโรลิออนนี่โอ้โหอย่างบ่อยนะฮะ ไป ดูสกอร์ดูสกอร์ สิบจุดศูนย์ นะครับผมคนได้ M เป็นเอ่อเซริก้านะฮะ อาร์ โอ อี ได้ สิบจุดสอง เราได้ที่สามนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะฮะใน <laughs> ระดับของการเล่นช้าง มันมัน assist ง่ายอยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชมสำหรับตัวช้างก็หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะสามารถหยิบมาแก้ตัวโกงๆได้หยิบมาแก้ก่อนหน้านี้ผมก็หยิบมาแก้ Riktor นะฮะแก้ได้จริงๆนะท่านผู้ชมแก้ได้จริงๆอันนี้ผมไม่ได้โม้นะเอาไปลองเลยถ้าฝั่งตรงข้ามได้ Riktor ไปเนี่ยคุณหยิบช้างไปเลยรับรองว่า Riktor เล่นเล่นยากอะ <laughs> คือแบบจะแบบ เล่นเล่นแทบไม่ออกนะฮะอืมแต่ว่า patch หน้า Riktor ก็โดนโดน nerf แล้วแหละท่านผู้ชม <laughs> น่าสงสาร ตัว main ผมอีกตัวนะ Riktor โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับผม ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืม subscribe แชร์นะฮะ แล้วเจอกันใหม่ see you again.